คอนโดน่าอยู่ ทำเลดี ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาอยู่กันที่คอนโด เดอะไลน์ จตุจักรหมอชิต พิกัดถนนพหลโยธิน คอนโดนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับสวนจตุจักร และใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ในส่วนกลางของที่นี่นะครับ จะมีโซนล็อบบี้ สระว่ายน้ำ และฟิตเนสครับ มากันที่ตัวห้องครับ ภายในห้องมีขนาด ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ โดยเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นครับ จะมีโซฟาและทีวีพร้อมชั้นวางให้ครับ ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น ซิงค์ เตาไฟฟ้า เครื่องซักผ้า ชั้นวางของ และโต๊ะทานอาหารครับ ห้องนอนก็จะมีเตียงนอนและตู้เสื้อผ้าครับ สุดท้ายห้องน้ำครับ ก็จะมีชุดสุขภัณฑ์ครบครับ แยกโซนเปียกแห้งให้ด้วย รวมไปถึงเครื่องทำน้ำอุ่นครับ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ propso dot com ไลน์ แอท propso หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ